ข่าวด่วนรถยนต์ไฟฟ้า New MG ZS EV ยืนยันแล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 11 มีนาคม 2565 นี้อย่างแน่นอน สำหรับหนึ่งรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนจับตามองในปีนี้ นั่นก็คือ New MG ZS EV ที่ทางค่ายได้มีการปรับปรุงตัวรถใหม่ ทั้งการออกแบบภายนอก ภายใน รวมถึงการอัปเกรดขุมพลังใหม่ เพิ่มแรงม้าและระยะเดินทางที่ไกลขึ้นกว่าเดิม ซึ่งข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นทางทีมงานได้รับอีเมลจากทาง MG ประเทศไทยแล้วว่า New MG ZS EV นั้น ยืนยันจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ในวันที่ 11 มีนาคม 2565 นี้อย่างแน่นอน ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปผ่านทางช่องทาง Facebook และ YouTube MG Thailand ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังสนใจรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้น อดใจรอเพียงอีก 10 วันเท่านั้น สำหรับ New MG ZS EV นั้นได้เปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ที่ประเทศอังกฤษ โดยข้อมูลเบื้องต้นก่อนการเปิดตัวในไทยนั้น ตัวรถจะถูกปรับปรุงโดยใช้ดีไซน์เดียวกันกับ MG ZS Minor Change ที่เป็นเวอร์ชันเครื่องยนต์สันดาป โดยถูกเปิดตัวในไทยของเราไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่มีการปรับปรุงในบางจุดให้มีความแตกต่างตามแบบฉบับของรถยนต์ไฟฟ้า เช่นกระจังหน้ารถนั้นเป็นแบบปิดทึบ การปรับปรุงกันชนหน้ารวมไปถึงกันชนท้าย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านอากาศพลศาสตร์ให้กับตัวรถ ช่องชาร์จไฟนั้นถูกย้ายตำแหน่งไปข้างโลโก้ของรถ พร้อมไฟบอกสถานะการชาร์จ ต่างจากรุ่นเดิมที่อยู่ตรงกลางกระจังหน้าตำแหน่งโลโก้ของ MG สำหรับขุมพลังของรถนั้นถูกอัปเกรดพละกำลังเพิ่มขึ้นจากเดิม 150 แรงม้า เป็น 174 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 280 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ถูกเพิ่มขนาดจากเดิม 44.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กลายเป็น 51 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด 320 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และในรอบนี้ทาง MG มีแบตเตอรี่ทางเลือกเพิ่มเติมมาให้ ก็คือแบตเตอรี่ขนาดความจุ 71 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่จะสามารถพารถไปได้ไกลสูงสุด 440 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งเป็นมาตรฐานการทดสอบที่แม่นยำกว่า NEDC ที่ถูกใช้ในเจนก่อน ส่วนระบบรีชาร์จพลังงานของรถนั้นสามารถชาร์จไฟจาก 30-80% ได้ในเวลาเพียง 30 นาที เมื่อชาร์จกับสถานีชาร์จ DC ขนาด 100 กิโลวัตต์ และใช้เวลาประมาณ 40 นาที หากเป็นการชาร์จไฟจาก 5% ถึง 80% ส่วนการชาร์จพลังงานด้วยไฟบ้านนั้นจะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงครึ่ง เมื่อชาร์จกับเครื่องชาร์จมาตรฐานขนาด 7 กิโลวัตต์ ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้นเราอาจต้องรอลุ้นกันต่อในวันที่ 11 มีนาคมที่กำลังจะถึงนี้ ว่าทาง MG นั้นจะเปิดราคามาที่เท่าไหร่ ซึ่งหากรุ่นเริ่มต้นนั้นยังคงราคาเดิมเท่ากันกับเจนก่อน ก็ถือว่าน่าสนใจอย่างมากเมื่อเทียบกับการได้ขุมพลังที่แรงขึ้น และแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น บวกกับการได้รับเงินอุดหนุนจากโครงการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาล เชื่อว่าจะสร้างแรงจูงใจให้คนหันมาสนใจรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ของ MG ได้มากขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนในรุ่นอัปเกรดแบตเตอรี่หรือรุ่น Long Range ที่วิ่งได้ไกล 440 กิโลเมตรต่อชาร์จนั้น ต้องคอยติดตามกันต่อว่า MG จะดีดราคาขึ้นไปอีกเท่าไหร่จากรุ่นปกติ ซึ่งในส่วนนี้เราจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหลังมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม